I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this.
สวัสดีครับผมนุชานะครับมวยเตอร์วันนี้ครับขออนุญาตปิดการขายหนึ่งรายการนะครับเป็นรถขุดทราย 3.5 ตันยี่ห้อ IHI รุ่น 35JX นะครับหมายเลข lot number NO 1613นะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมพาท่านรับชมพร้อมกันไปกันเลย นะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ของเรานะครับจะส่งมอบไปแก่ลูกค้าเราจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับคือลูกค้าท่านนี้นะครับได้โทรศัพท์เข้ามานะครับพูดคุยกับเรานะครับปรึกษาเรานะครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมทางร้านเราด้วยนะครับหลังจากที่มีการวางมัดจำแล้วนะครับคือสินค้ารายการนี้นะครับบอกนิดนึงว่าเป็นรถไซส์ขนาด 3.5 ตันนะครับที่มีราคาที่รู้สึกประหยัดมากจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้รายการนี้ครับคือเราจบในเพียงราคาแค่ 390,000นะครับแต่ตอนนี้คือลูกค้าต้องการหัวแยกต้องการอุปกรณ์บุกี้กุท่อปลาอะไรเพิ่มเติมมันเลยเยอะนะครับมันก็เลยจบในราคาเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 440,000 กว่าบาทนะครับ 440,000 กว่าบาทนะครับมันก็เลยมีมูลค่าที่สูงขึ้นมานะครับแต่ถ้าเป็นตัวเปล่าๆนะครับไม่มีหัวแยกไม่มีบุ้งกี่ท่อปลานะครับเป็นตัวเปล่าเลยนะครับทำสีเช็คระบบพร้อมๆเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 390,000 เองนะครับสินค้ารายการนี้คือไม่ค่อยได้มีเข้ามานะครับอย่างประมาณว่าจังหวะคือนานๆทีนะครับกว่าจะได้เห็นนะครับสเปคนี้เข้ามาสักทีหนึ่งไปรถขนาด 3.5 ตันหรือขนาด 35 ด้วยที่เป็นรูปแบบ control น้ำมันปั๊มนิ้วนะครับเครื่องยนต์ 3 สูบนะครับก็คือประมาณว่าได้เซตนี้ในราคาเพียงไม่เกิน 400,000 บาทซึ่งไม่ค่อยได้เจอแล้วนะครับซึ่งรอชุดใหม่อีกทีหนึ่งก็คงจะมาสักสิ้นเดือนธันวาคมนะครับสิ้นเดือนธันวาคมนี้มีของใหม่เข้ามานะครับแต่ก็คือจะมี รถรุ่นไหนและยี่ห้อไหนครับก็รอรับชมดูเดี๋ยวผมจะเข้ามารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับก็คาดว่าน่าจะมีอยู่ที่ประมาณ 4-5 ตัวเป็นต้นไปต้องมีแน่นอนนะครับคือผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับแต่เป็นไซส์ที่ลูกค้าต้องการหรือลูกค้าที่จะเอาจริงๆอะไรเงี้ยไซส์30หรือ40หรือ50อะไรเงี้ยก็สามารถติดต่อมานะครับติดต่อมาได้นะครับคือจะสั่งล่วงหน้าหรืออะไรก็ว่าไปนะครับเราก็ช่วงนี้คือ จริงๆคือเรื่องงานรับสั่งงานอะไรเงี้ยคือผมจะรับสั่งเป็นบางเคสนะครับคือถ้าสั่งในกรณีที่สินค้ามันมีโอกาสไม่ค่อยได้เข้ามาเยอะอย่างเงี้ยเราก็คงจะไม่ได้รับนะครับเราจะรับในส่วนที่มันมีโอกาสเข้ามาสูงๆนะครับเพราะบางทีรับงานลูกค้ามาแล้วแล้วเราหาไม่ได้เนี่ยมันอายเขานะครับ ก็ประมาณว่านะครับเราเข้าเรื่องนิดนึงนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ลูกค้าไปใช้งานเกี่ยวกับงานส่วนตัวนะครับเป็นงานเกี่ยวกับพวก รูปแบบคืองานแยกเป็นซะมากกว่านะครับเพราะตัวนี้มีลายแยกมาจากนอกนะครับแล้วก็มีหัวแยกที่ลูกค้าซื้อไปเป็นยี่ห้อเดนนะครับ530เป็นหัวใหม่นะครับก็ติดตั้งให้เพียบพร้อมหมด ซึ่งเรื่องการใช้งานเรื่องอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นรถที่ทำงานเร็วทำงานรวดเร็วนะครับเพราะอุปกรณ์หลายชิ้นหลายอย่างนะครับค่อนข้างจะตรงกับพวกสเปคโกเบ ปั๊มตัวนี้นะครับเป็นปั๊มตัวเดียวโกเบนะครับปั๊มตัวเดียวโกเบเลยนะครับตัวดงตัวเดินพวกนี้เป็นนาชิหมดนะครับมอเตอร์สวิงนะครับเป็นนาชิหมด ซึ่งอุปกรณ์หลายชิ้นหลายอย่างนะครับคือสามารถตรงค่ายดังๆด้วยนะครับก็เลยเป็นรถที่แบรนด์หนึ่งที่มีคนนะครับคือมองมันเป็น2รูปแบบ อีก คนจำพวกหนึ่งที่จะมองว่าเป็นรถที่ หาอะไรได้ยากนะครับเป็นรถที่ไม่ค่อยได้มีชื่อเสียง ไม่ค่อยได้รับความยอมรับมากสักเท่าไหร่ ก็เลยไม่น่าเล่นโดยไม่น่าซื้อนะครับแต่กลุ่มหนึ่งคือมองว่าราคาถูกราคาประหยัดกว่าแบรนด์ดังๆ แต่ได้อุปกรณ์ไปตรงตามฉบับกับพวกรถแบรนด์ดังๆ ก็หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปั๊ม ไม่ว่าจะเป็นตัวเดิน ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ สวิง แต่ตัวนี้คือจะแตกต่างเป็นเครื่องยนต์อีซูนะครับ คือจะเป็นพวกรหัส 3LE1 3LE1 ถามว่าหาอะไรได้ทั่วไปไหมก็หาได้นะครับ แต่ถ้าจะแบบให้หาแบบเป๊ะ 100%เลยเนี่ยยากนะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องประกอบนอกนะครับ คือเป็นไม่ได้เนี่ยคือถ้ามันพังหรือเสียหายมาหนักๆจริงลูกสูบติดแหวนเบิร์นน็อกหรืออะไรงั้น คือแนะนำว่าเปลี่ยนเครื่องใหม่จะคุ้มกว่า เพราะถามว่าเครื่องใหม่มีเลยไหมมีครับ มันจะไปตรงกับพวกเครื่องสูบน้ำนะครับของพวกประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งตรงกันเลย ราคาก็อยู่ที่ประมาณ40,000กว่าบาทนะครับจนไปถึง 60,000 กว่า มันขึ้นอยู่กับว่าสภาพของเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่าเราจะกำลังพูดถึงในเครื่องมือ2เชียงกงนะครับ คือบางร้านก็ขายแพง บางร้านขายถูก เหมือนอารมณ์เหมือนขายไมโครอ่ะ เหมือนแบบร้านผมขายราคาสูง อีกร้านนึงขายราคาถูกกับผม 5-6 หมื่น ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนกันนะครับ มันเป็นเหมือนขายแบบเครื่องยนต์เนี่ยจะให้ราคามันคงที่บอก40,000อย่างเงี้ย ถ้าลูกค้าไปดูจริงๆมัน60,000คือเขาไม่ด่าเราเสียหายหรอกใช่ไหมเราต้องบอกรัดกุมนิดนึงว่าระหว่าง 40,000 ถึง 60,000 บาทนะครับให้ลูกค้าเนี่ยไปตัดสินใจเลือกเอาแต่ร้านแต่ร้าน เพราะแต่ร้านคือผมคิดว่าคือมันไม่เหมือนกันนะครับ มันอยู่ขึ้นอยู่กับสภาพขึ้นอยู่กับผู้ขาย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สินค้าล็อกใหม่นะครับ เข้ามาอีกทีนึงนะครับ ประมาณสิ้นเดือนนะครับเราติดตามชมได้นะครับ คือลูกค้าถามว่ามี 40 มี 50 มี 30ไหมเงี้ยตรงนี้ผมยังตอบชัดเจนไม่ได้นะครับ ก็คือรอสินค้าเข้ามาเดี๋ยวผมจะรีวิวโชว์ให้ทีเลยนะครับ ขอบคุณครับ
Kick.